สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ศิลปะการพูดที่สำคัญ ผู้ฟังทุกท่านครับ มีทักษะศิลปะการพูดที่ใช้เป็นหลักการสำคัญ สามารถนำไปเชื่อมโยง นำไปผสมผสานใช้กับวิธีการต่างๆ ที่จะสื่อสารในสังคมได้ โดยมีขั้นตอนที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับ สิ่งแรก มนุษย์จะต้องมีการทักทาย ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ต่อหน้า รวมถึงได้รับการแนะนำ หรือบางครั้งมาจากการแนะนำตัวเองในหลายๆ ครั้งก็มาจากผู้อื่นที่เชื่อมโยงให้ การที่เรามีทักษะศิลปะการพูดที่สำคัญเป็นสิ่งแรกเลย นั่นก็คือมุ่งเน้นทางด้านของการสร้างความประทับใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้จุดเริ่มต้นมักเกิดขึ้นจากการทักทายครับ ในหลายๆ ครั้งมีผู้คนมากมาย หากไม่สนิททักทายไม่เป็นความประทับใจไม่เกิด แต่ถ้าสนิททักทายที่มันก้าวล่วงนะครับ ไปล้วงลึกไปละเมิดเขาความประทับใจก็ไม่มากลับเป็นการทำลายล้างดังนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการทักทายแรกต้องมุ่งเน้นที่สร้างความประทับใจ ต่อมาครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นพูดคุย เริ่มต้นสนทนา เริ่มต้นเจรจาเสวนาสัมมนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในฐานะที่เราเป็นคนที่ฝึกฝนมีทักษะศิลปะครับ ควรมุ่งเน้นไปจุดที่ว่าเขาเรียกว่าน่าสนใจครับ พอเราจะเริ่มต้นสื่อสารอะไรออกมาเนี่ยเรียกความน่าสนใจได้ อันนี้ได้เปรียบครับต่อมาเมื่อมีการที่จะต้องพูดคุยลงลึกไปในรายละเอียดต่างๆ เราจะต้องมุ่งเน้นเสมอว่าต้องก่อให้เกิดความเข้าใจแก่ผู้ฟัง หากเราทำได้ดังนี้ครับ รายละเอียดนั้นๆก็จะมีคุณค่าและมูลค่าเกิดขึ้น และในขณะเดียวกันครับ ก่อนจะจบการสนทนา ก่อนจะมีการแยกย้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ เราต้องทำให้เขานั้นมีความรู้สึกอยากครอบครอง อยากตัดสินใจ ฉะนั้นผู้ฟังทุกท่านครับ ทักษะศิลปะการพูดที่สำคัญจึงมีกรอบสี่ประการคือ ทักทายและประทับใจเริ่มต้นสนทนาน่าสนใจ อธิบายรายละเอียดเกิดความเข้าใจ ก่อนจะกลับทำให้อยากตัดสินใจ เกิดความจับใจครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต อุดมไปด้วยทักษะและศิลปะในการพูดแบบมืออาชีพ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกๆท่านครับ